คุณผู้ชมครับหมู่บ้านฐานไทยกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับโดยรายการเป้าหมายนั้นมุ่งหวังที่จะให้คุณผู้ชมให้ชุมชนนั้นเกิดการตระหนักและเกิดการเรียนรู้สู่การพัฒนาชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ร่วมกันสร้างประเทศไทยให้แข็งแรงนะครับเป้าหมายสำคัญสุดยอดของชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่ร่ำเรียนจบการศึกษาแล้วก็มุ่งหวังที่จะมีอาชีพมีงานทำมีรายได้สมฐานะของตน และที่สำคัญไปกว่านั้นครับสามารถที่จะดำรงตนสร้างอาชีพอยู่ในชุมชนถิ่นเกิดของตนเองนั่นคือสุดยอดของการประกอบอาชีพของเราเลยทีเดียวครับจะทำอย่างไรได้ล่ะครับสภาพเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันที่เกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำกันทั่วโลก ทำให้แรงงานจำนวนมากต้องอพยพจากท้องถิ่นชุมชนของตนมาทำงานสู่เมืองใหญ่ๆ กลับกลายเป็นการสร้างปัญหาให้กับเมืองใหญ่และทิ้งปมปัญหาในการพัฒนาให้กับชุมชนชนบทท้องถิ่นอีกจำนวนมากต่อมาเมื่อมีแนวคิดโครงการต้นกล้าอาชีพของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่จะสนับสนุนให้คนคนหนึ่งได้รับการพัฒนาโดยการเสริมองค์ความรู้และสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในชุมชนท้องถิ่นของตนเองได้นั้นถือว่าเป็นแนวคิดสำคัญที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทีมงานรายการหมู่บ้านฐานไทยได้ส่งน้องตังงามทัศน์สุทธิประภาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็ได้ทราบมาว่าที่นั่นเนี่ยมีกระบวนการเรียนรู้ที่จะพัฒนาอาชีพโดยอาศัยทุนเดิมของชุมชนเราไปเรียนรู้กับน้องตังพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนแรกๆนะครับที่ไปเรียนเราก็ ไม่หวังอะไรมากแต่เราหวังความรู้เนาะ
ผมอายุ 57 ปีครับรู้ว่าต้องไปเรียนวิชาชีพแหละ
ค้นหาตัวเอง ว่าตัวเองเป็นมีรากฐานมาอย่างไร แม่ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนยังไงกลับมาเปลี่ยน งานเราปรับปรุงให้ดีขึ้น
นี่คือบ้านหลังเล็ก ๆ ที่มีสมาชิกอยู่ด้วยกัน 4 คนนะคะ ก็คือพ่อแม่และก็ลูก 2 คนค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ บ้านนี้ไม่ได้อยู่พร้อมเพรียงพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่าลูกชายนะคะต้องไปทำงานต่างถิ่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ลูกชายของบ้านนี้ได้กลับมาเริ่มต้นทำงานใหม่ที่บ้านเกิด เป็นงานที่เขาบอกว่ามีความสุข มีอิสระแถมยังมีอนาคตอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเป็นงานที่เขารัก แล้วก็มีต้นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ซึ่งก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นประธานของกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ที่มีอุดมการณ์ในแนวเดียวกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปทำความรู้จักเขาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ผู้ชายที่ต่างพูดถึงก็คือพี่สิริพงษ์คนนี้ล่ะค่ะ และสวนผสมผสานมีทั้งไม้ยืนต้นและพืชผักหลายชนิด ในพื้นที่เกือบ2 ไร่หลังบ้าน ก็คืองานใหม่ของพี่เขา ซึ่งใช้เวลาอย่างมีความสุข หลังจากที่ไปตระเวนทำงานนอกบ้านมาหลายอย่าง ซึ่งแม้จะมีรายได้ดี แต่กลับไม่มีเงินเหลือเก็บ พอที่จะดูแลพ่อแม่ที่เริ่มสูงอายุมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน และมองหางานใหม่ที่มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว และมีเวลาดูแลพ่อแม่ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็มองว่าอาชีพขายผักในตลาดนัดของพ่อก็น่าสนใจ จึงเริ่มเข้ามาช่วยงานเพื่อมองหาอนาคต
เรามาดูตัวเองมัน ทำงานเสร็จมันไม่มีอะไรเก็บเราก็กลับมาอยู่บ้าน มาสังเกตพ่อผม เนี่ยทำงานแล้วก็ยังมีเงินเก็บเราก็ ที่จริงไม่มีอะไรมากเราก็ลองปลูกผักดูเมื่อมันปลูกผักแล้วขายได้เท่านี้เราอยู่ได้เดี๋ยวไม่ต้องใช้เงินเยอะ อยู่ในบ้าน ผมมาอยู่สวนอยู่อะไรผมไม่กินนะครับคือเราอย่าใช้ตัวเนี้ยอย่างแกงผักกาดแกงอะไรแกงผักของเรานะครับซื้อนิดหน่อยแค่หมู แต่มันกินได้หมดทั้ง 4-5 คนเลยอะ20 บาทอะ มันไม่ใช่แค่เราไงมันทั้งครอบครัว
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มาปะกัน
ต่อมาเมื่อโครงการต้นกล้าอาชีพได้เปิดรับสมัครคนว่างงานเพื่อเข้าอบรมอาชีพ จึงเป็นโอกาสดีที่พี่สิริพงษ์จะได้เพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และช่องทางการทำมาหากินที่บ้านเกิด เขาจึงสมัครและได้เข้าอบรมที่ศูนย์เรียนรู้บ้านร้องขุ่นอำเภอดอยสะเก็ดร่วมกับเพื่อนๆรวม 50 คน ที่เรียกตัวเองว่าเป็นต้นกล้ารุ่นแรกค่ะ
ตอนแรกๆนะครับที่ไปเรียนเราก็ ไม่หวังอะไรมากแต่เราหวังความรู้เนาะที่จะมาเพิ่มเติมของเราเมื่อไปเรียนแล้ว เรารู้แล้วไปเรียนแล้วทรัพยากรจริงๆอ่ะมันคือในบ้านเรานี่แหละไม่ต้องไปดูไหนไกล บางคนเป็นหนี้แล้วก็เอาที่ไปเข้าไปทำอย่างอื่นนะครับ บางคนแล้วทำไม่ได้ ทำให้การไปกู้เขาเนี้ยแล้วก็มาเป็นหนี้อีกนะครับมันเป็นการเพิ่มหนี้เข้าไปอีกแต่ของเราที่จริงอ่ะบ้านเรามีที่เยอะแยะ เราทำไมไม่ปลูกล่ะ นะครับปลูกเสร็จที่จริงบ้านเราดินไม่ดีเราก็พยายามไปเรียนเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรมาแล้วก็มาปรับให้ดินของเรามันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับจากที่เราไปเรียนในโครงการต้นกล้าอาชีพนะครับ เราได้คือไปศึกษาเรื่องแผนเรื่องประสบการณ์ของคนที่ ทำมาก่อนเราก็ไปดูงานอย่างเงี้ย เราก็ได้มาปรับวิธีคิดของเราว่า ที่จริงอ่ะในบ้านเรามันมีอะไรเยอะกว่า บ้านเราน่าจะทำอะไรมากมากได้กว่านี้อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยแบบคิดมาแล้วก็ทำแล้วมันลองดูแล้วคือแค่เล็กๆแค่ ต้นเล็กๆเราเพาะได้เราปลูกได้เราก็มีรายได้เข้ามาในครอบครัว
ประสบการณ์ทำแผนชีวิตในโครงการต้นกล้าอาชีพทำให้พี่สิริพงษ์มีโอกาสคิด วิเคราะห์ รู้จักตนเองอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกค่ะ เขาจึงมองเห็นว่าสวนผักหลังบ้านและแผงขายผักที่ตลาด นั่นแหละคือทุนของตนและครอบครัวที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพ ให้พออยู่พอกินอย่างมีความสุขได้ โดยนำความรู้ใหม่ๆจากการอบรม มาวางแผนและจัดการเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และขยายตลาดให้เข้มแข็งมากขึ้น
เราจะเน้นแบบ ใกล้ๆตัวก่อนที่จะไปไกลผมมองเนี้ยที่ดินก็มีอะไรก็มีอยากจะให้กลับทำแบบอะไรง่ายๆปลูกผักเนี่ยมันง่ายกว่าไง ใช่ไหมแล้วเราก็ไปขายแค่ตลาดเราปลูกแล้วเราก็ ขายได้เลยทำเงินได้เลยอย่างเงี้ยครับมันง่ายกว่าผมจะเน้น ผักบ้านมากกว่าที่จะไป เอาผักที่ในเมืองอะไรครับมาขายคือเขาใช้ปุ๋ยเยอะแต่เนี้ยเราใช้เน้นปุ๋ยธรรมชาติ
ไม่ใช่แค่กระบวนการคิดและความรู้เพื่อประกอบอาชีพเท่านั้นนะคะ ที่พี่สิริพงษ์ได้รับจากการอบรมต้นกล้าอาชีพ แต่เขายังได้เพื่อนอีกมากมาย ที่ได้ช่วยเหลือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งยังได้ทดลองเริ่มต้นสร้างวิสาหกิจชุมชนขึ้น โดยรวมกลุ่มกันชื่อว่า กลุ่มเกษตรพอเพียง เพื่อช่วยกันบุกเบิกที่ดินว่างๆของเพื่อนสมาชิก ให้เป็นแปลงรวม ปลูกผัก ดูแลใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดิน และเก็บผลผลิตออกจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ เรียกว่าเมื่ออบรมแล้วก็ต้องทอทอทอทำทันทีเลยล่ะค่ะอ๋อและกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อนๆเลือกให้พี่สิริพงษ์เป็นประธานกลุ่มด้วยนะคะ
ตอนไปเรียนเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้ว่าทำผลิตภัณฑ์แล้วไม่รู้จะขายตรงไหน
อืม
และทำไปแล้วที่จริง บางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะมีที่ยังไม่คิดว่า จะได้ทำเงี้ยเจคิดไปข้างนอกแล้วว่าจะได้เงินอย่างเงี้ยแต่พอดีได้มารวมกลุ่มแล้วว่าทรัพยากรอยู่ในบ้านแต่ละคนอ่ะ ผมก็เลยบอกให้เขาว่าลองมาทำตัวนี้ดีไหม
อืม
เนี่ยครับมันคือว่ามันใกล้ตัวกว่าตัวอื่นเริ่มจากใกล้ตัวก่อนที่จะไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือทำในบ้านของตัวเองก่อน
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วรวมกลุ่มกันได้กี่คน แล้วก็จัดการกันยังไงบ้าง
ก็แบ่งรวมกลุ่มกันประมาณ10 กว่าคนแล้วก็หาพื้นที่เนาะที่บ้านใครกว้างๆเราก็ ทำเป็นศูนย์เงี้ย
อืม
ครับผมแล้วก็เรา มาจัดการกันทำบางคนก็แบ่งหน้าที่กันให้ อย่างผู้ชายงานหนักหน่อยก็ทำจอบทำเสียมผู้หญิงก็ช่วยพรวนดินแล้วก็ลงเมล็ดลงอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับผมตอนเย็นก็แบ่งเวรกันมาทำรดน้ำสวนรดน้ำผัก
แล้วอย่างนี้ใครเป็นการตลาดเป็นผู้จัดการหรือว่าใครเป็นคนเอาไปขายคะ
เราคิดว่าเราน่าจะแบ่งในตัวเนี้ยทุกคนเนี่ยเป็นการตลาดได้ นะครับส่วนมากจะมุ่งในหมู่บ้านก่อนและตลาดใหญ่เราก็แบ่งอีกทีนึงก็คือใครพอที่ว่าไปอยู่ตลาดข้างนอกขายอย่างเช่นผมไง
อืม ค่ะ
ขายในตลาดเขาก็ฝากออกหรือว่ารวมกลุ่มกันก็เอามาส่ง